แฟนคลับ เอฟ ซี ทั่วประเทศแห่ขอบคุณน้องอุ๋งอิ๋งครับ เกิดอีหยังขึ้นพี่น้องครับมื้อนี้สาวสีวันนี้วันที่เท่าไหร่
ค่ะ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีหกสิบเจ็ดค่ะ
อืม ครับผมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะหนึ่งกุมภาพันธ์
ค่ะ ค่ะ
หลายๆ คนเขาเรียกว่ามีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นมากมายแต่ก็มีหลายๆ
เกิดขึ้น ค่ะ
คนที่ผิดหวังนะครับสำหรับคนที่ผิดหวังก็งวดหน้าเอาใหม่เนาะอ่าวันข้างหน้าอาจจะเป็นของเราก็ได้นะครับแต่สำหรับคนที่ได้โชคได้ลาภก็ขอแสดงความยินดีด้วยเนาะโดยเฉพาะแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยโอ้โห
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ โอ้โห
แห่ขอบคุณอุ๋งอิ๋งกันยกใหญ่เลยสาวสีอ๋อมันก็จะวนอยู่รอบตัวอุ๋งอิ๋งนี่แหละ
ค่ะ เนาะ
เนาะเนาะอ่ะอ่ะก่อนที่จะไปพูดถึงข่าวนั้นนะครับผมอ่ะ
เออ ค่ะ
ขออนุญาตอ่านโพสต์ส่งงานอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงนะครับผม
ค่ะ
ล่าสุดน้องก็ได้ออกมาโพสต์ส่งงานเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
น้องบอกว่า ส่งงานวันนี้ค่ะ ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่อ่าพัทยานะคะพัทยาเด้อจ้าที่เอ็นดูเมตตาอีลา ขอบพระคุณที่ฮักแพงละอีลา ตั้งแต่มือแรกจนฮอดมือนี้พ่อพ่อแม่แม่กะยังนำเชียร์ลาดันลาอยู่ตลอด
ค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณที่เฮ็ดเดี๋ยวนะ ขอบพระคุณที่เฮ็ดนำลามาตลอดอ่าบ่ว่าลาสิพ้อปัญหาหยังพ่อพ่อแม่แม่กะยังสู่นำลา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าขอบพระคุณ ผู้มีพระคุณนำเด้อจ้า
ค่ะ
อ่าผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของลาขอบพระคุณบ้านฮักทุกๆหลังที่
ค่ะ
support ลา
ค่ะ
และกับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี สาวน้อยเด้อจ้า
ค่ะ
ที่มอบโอกาส ดีๆ ให้ลา ขอบพระคุณพ่อโจ แม่นุชย่าสุภาพลุงอำนาจ
ค่ะ
และกับบ้านสาวน้อย ที่เปิดโอกาสดีๆ มอบโอกาสดีๆ
ค่ะ
ให้ลา ลาฮักพ่อพ่อแม่แม่เด้อจ้านะครับผมแล้วก็ขอบคุณมาไล่จากไลฟ์สดพ่อการชัย
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณมาไล่จากบ้านโฮมฮักน้องอุ๋งอิง แล้วก็แม่ไก่รัดเช็คนะครับผมแล้วก็แม่ฮักแคนาดา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
ไทยเจริญอะไรนะครับแล้วก็แม่วรัญญา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แม่ธนพรอ่าแม่บีนอร์เวย์
ค่ะ
แล้วก็มีแม่ฮักพัทยานะครับ แล้วก็มีแม่หน่อยโคราช
ค่ะ
พ่อวีหนองบัวลำพู พ่อบุญญา แล้วก็พ่ออภิราชนะครับผมพ่อวิรนันท์แล้วก็แม่ปานฤดีนะครับผมแล้วก็แฮชแท็กอ่าและสิ่งของมากมายที่มอบให้ลาอ่าบ่ว่าสิเป็นของกินเด้อจ้า
ค่ะ
ขอให้พ่อพ่อแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้าอ่ะเป็นโพสต์ส่งงานจากอุ๋งอิงรัตนาพรเพชรบ้านแพงเนาะเอาก็จะเห็นว่าปกติหลังจากเสร็จงานน้องก็จะออกมาโพสต์ส่งงานอยู่แบบนี้นะครับผมมีพวงมาลัยพวงพวงใหญ่ด้วย
ค่ะ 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 ช่วงนี้ก็ออนทัวร์อยู่ที่กรุงเทพเนาะตั้งแต่ปลายเดือนมา
หลายพวงเลย อ่ะมื้อนี้อยุใส่สันสาวสี
ค่ะ วันนี้นะคะอยู่ที่สามแยกบางบอนค่ะ ตลาดสุขสวัสดิ์เอกชัย หกสิบหก กรุงเทพค่ะ และวันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษด้วยนะคะ
อืม
สำหรับวันนี้ก็
วันที่หนึ่งเนาะหนึ่งกุมภาพันธ์นะครับผมอยู่สามแยกบางบอนตลาดสุขสวัสดิ์เอกชัยหกสิบหกกรุงเทพนะครับผม
วันที่หนึ่งใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ มีพบกับคุณนันอนันต์ไมทองคำนะคะคุณอ๊อฟสุรพลแชมป์หมอลำไอดอลคุณแมนมณีวันน้องอุ๋งอิงน้องฮักแพงคืนนี้สามแยกบางบอนค่ะ
อ่า ครับผมโอ้โห
ค่ะ ก็เรียกได้ว่า
แล้วก็มีไว้ไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วยนะ
น้อง ใช่มีไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วยค่ะ
อืมไลฟ์สดกลุ่มปิดตั้งแต่เนี่ยมีแบบบัตรเหมาด้วยนะวันที่หนึ่ง สอง สามกุมภานะครับแบบสามวัน
ค่ะ ค่ะ
อ่าสามร้อยยี่สิบเอ็ดบาท
ค่ะ
สามร้อยยี่สิบเอ็ดบาทนะครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็ทางด้านบอสโจนะคะก็ได้ไลฟ์สดอยู่ค่ะผ่านหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แมนบอ ใส่ใส่ใส่ลงไปซองเบิ่งแน่
แล้วเราไปเห็นโอ้โหใช่ค่ะ
นี่เหรอ
ไลฟ์สดแฟนคลับมาหาอุ๋งอิงนะ
เอาเริ่ม check sound กันแล้วนี่
ใช่ค่ะ
จะไหลยังไงล่ะ
แล้วก่อนหน้านี้เราก็เห็นว่าแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะเข้ามาถ่ายรูปกับน้องอุ๋งอิงก็ยังมาคอรอเออ
อืม ไปรอตั้งแต่หน้ารถตู้เลยนะ ไปรอตั้งแต่ก่อนลงรถตู้เลยนะ
ก็ยังมารอน้องอุ๋งอิงค่ะในในเขตสามแยกบางบอนเนาะไป
อืม ครับ
ไปที่ไหนนะคะแฟนคลับก็มารอแล้วก็ถ่ายรูปกันเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยบ่าวโจ้
เมื่อคืนนี้
น่ารักมากเลยค่ะ
เมื่อคืนอยู่พัทยาได้ข่าวว่าพัทยาแตก
ค่ะ แตกอีกแล้วค่ะ
คน คนพัทยามาอยู่หน้าสาวน้อยเนี่ยเกินครึ่ง
อืม
อ่า
ค่ะ
คนทั้งพัทยาเนี่ยมาอยู่หน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเกินครึ่งสาวสีบาท
ค่ะ ค่ะ
ได้การตอบรับดีเนาะอุ๋งอิงแลนด์สไลด์ทุกพื้นที่จริงๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงยืนหนึ่งจริงๆพูดถึงว่าในเรื่องของ
ค่ะ
ทุบสถิติหน้าเวทีก็ต้องยกให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงจริงปีนี้
ค่ะ
อืม
แล้วตอนนี้ก็มีคุณนันอนันต์นะคะมา
ครับ
check sound แล้วก็ทีมงานแม่เวอร์นะคะแล้วก็มีน้องอุ๋งอิงกับผู้คนมาเยอะแล้วหน้าเวที
เออ เต็ม
ไปดูไลฟ์สดได้นะคะคนมา
อืมเต็มเต็มไลฟ์สดในหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับในตอนนี้นะครับ
มาดู ใช่ใช่ค่ะ ครูหมอนอิงนั่งเลยอ่ะอันเนี้ยให้ดูภาพเพราะว่าเยอะไง
ใช่ไหม อ๋อสาวน้อยของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ไลฟ์สด
ใช่ค่ะแล้ว พี่หมอนอิงคือต้องนั่งเลยนะเพราะคนเยอะยังไม่หมดไงตอนนี้ก็คือยังมาหาน้องอยู่โอ้พอยุทธก็ดูพ่อยุทธก็
อืม ว้าย เห็นพ่อยุทธกำลังแจกอะไรสักอย่าง
เอ อแจก อ่า
พ่อยุทธแจกอะไรคือสบู่บ่
น่าจะเป็นอ่าสปอนเซอร์ที่ร่วมไปกับสาวน้อยค่ะ
น่าจะเป็นสบู่เนาะ ร้อยคนเยอะมากสิ
คนเยอะ
หมอลำยังไม่เริ่มเลยอย่างคนเต็มแล้วแหม
เออ นั่นแหละ
อืม
อุ๊ยครึ่งหนึ่งแล้วละมั้งโจ้เนี่ยเออ
เอา อ่าโอเค อ่ะมาเข้าเรื่องเข้าเด็กว่าสาวสียังไงยังไงวันนี้มาที่หนึ่งกุมภาพันธ์
ค่ะ จังใด ค่ะ
หนึ่งกุมภาพันธ์
ไผโชคดีก็ยินดีนำค่ะแต่ไผผิดหวังก็เอาไม่เด้อพี่น้องเด้อ
ให้ อืม
วันพระบ่ได้มีหนเดียว
แม่นครับแต่ว่าหลายๆคนโชคดีนะสาวสีเราเห็นอยู่ในกลุ่มบ้านฮักของอุ๋งอิงเนี่ยหลายๆกลุ่มเลยโพสต์ขอบคุณน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
ค่ะ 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 ค่ะ
ได้โชคจากอีหลาอีกแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าอะไร หลายๆคนนะถ้าเป็นแฟนคลับน้องนะก็จะอยู่วนสื่อวนอยู่กับตัวเอ่อรอบตัวน้อง
ค่ะ เฮากะเป็นแฟนคลับเบาโจแต่เฮาว่าพอออกมาแล้วเฮาว่าอ๋อ
เธอคิดบ่ฮอด อืมอ๋อมันบอกว่าแล้วตัวนี้มาแต่ใสแมันบอ
อ๋อ มันหลายเกินแหม
มาแต่ใสอ่ะมันออกอะไรข้างล่างมันออกอะไรมันออกศูนย์เก้าข้างล่างแล้วข้างบนออกศูนย์หกสาม
<laughs> ฉันหมายถึงของฉัน ศูนย์เก้า ค่ะ
ซึ่งถ้าใครเป็นแฟนคลับจริงๆจะตามเลขนี้เพราะว่าอย่างเลขทะเบียนรถตู้ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับทะเบียนรถตู้ของน้องเลย
เลขทะเบียนรถ ค่ะ หก
หก
สาม
สามหนึ่งสี่
หนึ่งสี่นี่คือออกไปรอบหนึ่งแล้วตั้งแต่ได้ป้ายเลยตั้งแต่ได้ป้ายมาวันแรกเลย
โอ้สิออกไปแล้ว หกสามหนึ่งสี่
ค่ะ แล้วทีนี้ก็ศูนย์เก้านี่ก็ยอด อันนี้ของแม่หน่อยตั้งแต่รอบ
อ๋อแต่ว่ามันออกตรงกันตอนนั้นไงเนาะ
ที่ว่าทำบุญ ตอนนั้นก็ออกตรงกันนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
รอบนี้ยังมาออกตรงกันอีกเบาโจ้
ใช่เนาะสาวสีเนาะ
เออแล้วสลับกันบนกับล่างรอบที่แล้ว
อืม อ่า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 
รอบที่แล้วอ่ะเออรอบที่แล้วหนึ่งหนึ่งสี่จะออกล่างอ่า
อ่า อ่าฮะ
แล้วก็ยอดยอดกฐินนั่นออกบน
นี่ล่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่าขอขอเช็คหน่อยมีใครได้โชคกับอีหลาแน่มีผู้ใดได้โชคกับอีหลาแน่มีผู้ใดถือ
อืม
เลขรถอีหลาแน่คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ผู้ใดบ่ถือก็บ่เป็นหยังคอมเมนต์ได้นะครับผมเพราะอยากรู้ว่างวดหน้าเอาใหม่
ค่ะ ค่ะ คอมเมนต์ได้เพราะว่ายังไงเราก็เป็นแฟนคลับนี่แหละแต่บางทีตัวเลขก็อาจจะเป็นตัวเลขที่เราต้องคือแต่ละวันแต่ละวันอะเนาะมันก็มีเพิ่มขึ้นมาไม่ว่าจะเป็น
อืม เอาเซอร์ซีแต่เขาสองคนน่ะเจ็บหนัก
อ่ะ ค่ะ
อยากให้มูนิบาโจดีไซน์อยากให้
พอว่าเบาโจได้ป้ายขาว
ไม่ใช่ ไม่ใช่มันอันนี้ไงผู้ใดตัวข่อยว่าแปด แปดอีหยัง
ใช่ละ
ไม่อืม
โอ้ยอ๋อ
อย่าพูดสิ
อ่ะเอาเหรอ
ผู้ใดตัวข่อยว่าแปดพี่น้อง
เขาก็อ่านแต่แปดหนึ่งหอดแปดเก้า
แปดศูนย์
ไปศูนย์ก็อ่านติดของเจ้าเหรอ
ตั้งแต่แปดศูนย์ถึงแปดเก้าทุกแปด ขอให้มีแปดคือไม่รับ
เขาแกล้งเจ้ามือหรือเปล่า แต่ว่าเจ้ามือรวยนะเนี่ย อุ้ยอุ้ย
เอ้าไม่สิพี่น้องขอแสดงความยินดีเนาะขอแสดงความยินดีแต่นี่น้องแอมก็ถูก
ค่ะ ใช่ไหม
ออมแอมเหมือนถูก
แม่น้องโซเฟียก็ได้ลอตเตอรี่ค่ะ
ได้กันใหญ่คน วัดศิวดลให้ได้หลายบนล่างพร้อม
ค่ะ
อืม
ว่าได้ที่บนล่าง <laughs> ได้ข้างบนนะขึ้นไปเวทีก็ได้ข้างบนลงมาเวทีก็ได้ข้างล่างอ่า
เออ เออได้ข้างบนข้างล่างก็ได้เออ ข้างล่างก็มีแฟนคลับเอาของขวัญไปให้บนเวทีก็ยังได้มาไล่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่า
อ่า ค่ะ
พี่ละพี่น้องรุดปากหลายคำพี่น้องครับอ่ะ
เพราะว่ามันจะดูเหมือนว่าเราอัน
อ่าอ่าอ่า
อ่าเนาะเออโอเคค่ะ
อ่าโอเคพี่น้องอะไรสิล่ะเขากับ แวะมาบอกข่าวสารซื้อเอามือนี่เนาะ
อ่า ค่ะ
วันนี้วันที่หนึ่งกุมภานะครับผู้ใดอยู่แถวบางบอน
ค่ะ
ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อบางบอนตลาดสุขสวัสดิ์เอกชัยหกสิบหกกรุงเทพนะครับไปเบิงสาวหน่อยเพชรบ้านแพงไปรับชมความสุขคันผู้ใดได้โชคกับอีหลาอุอิงกลับไปมอบมาไล่ให้อีหลาน้ำแน่ถ้าผู้ใดบ่ได้ก็บ่เป็นยังงวดหนาเอาไหมเข้ามาลุ้นกันไหมวันพระไม่ได้มีหนเดียวอ่า
ค่ะ ค่ะ แมน มีทุกทุกเดือนแหละเดือนละสองครั้งค่ะ
ครับ จริงๆอ่ะก่อนจะพูดข่าวเนี่ยบ่าวโจจะง้อย นั่งคือสินั่งไห้นี่ไหมคือจังไกป่วยนี่ไหมพอมาบอกข่าวแล้วเขาก็เลยบอกต้องต้องเขาเรียกว่าบิ้วอารมณ์ตัวเอง
บิวอารมณ์ก่อน
ก็ต้องมาสดใสนะพี่น้องนะสินั่งไห้หน้ากล้องบ่ได้นะ
คือตอนเช้าก็ ตอนเช้าก็ไปไปทำบุญเนาะแล้วก็เราก็สายๆมาว่าจะมาทำงานสักพักก็ลุ้นก่อนอ่ะลุ้นก่อน
อืม ลุ้นก่อน พอลุ้นแล้วก็บ่อยากเฮ็ดบัดนี้
ถูก อ่ะพอถูกแล้วจะได้แบบว่าคุยกันแบบสนุกฮาพอ
พอประกาศเสร็จเท่านั้นแหละสามโมงสามโมงสี่สิบห้าสิบเท่านั้นแหละเหมือนเขาเรียกว่า
กินข้าวกับบ่เซฟกินก็บ่อยากบ่อยาก
กินข้าวกับบ่แซ่บบ่อยากหยังเออ
เนาะ
แปลกนี่เขาเข้าใจว่าเข้าใจในหัวอกคนแบบผิดหวังเลยอ่ะเออเหมือนอกหักเลยวันเนี้ย
เนาะ แต่อย่าลืมว่าคนที่เขาถูกรางวัลที่หนึ่งหรือรางวัลใหญ่ๆเขาก็เคยผิดหวังมาก่อนค่ะ
ใช่ไหม
ฉะนั้นแล้วเราก็ต้องสู้กันต่อไปเนาะ
เออเราสิเป็นกำลังใจให้มูดีค่ะเอาเอาละวะงวดหน้าต้องเป็นของเฮา
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ
อ่าโอเคครับผมมือนี้บ่าวโจ้ดีไซน์กับสาวสีเมืองเลยนะครับแวะมาบอกข่าวสารพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับนะครับผู้ใดได้โชคงวดนี้ก็ขอดีใจด้วยนะครับขอแสดงความยินดีด้วยผู้ใดบ่ได้ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเฮาหัวอกเดียวกันงวดหน้าเอาไหมนะพี่น้องเนาะอ่ะมื้อนี้อย่าลืมไปให้กำลังใจอีหลานะครับแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่บางบอนนะครับตลาดสุขสวัสดิ์เอกชัยหกสิบหกกรุงเทพนะครับผมเชื่อว่าคนไปเต็มแน่นอนตอนนี้ก็เกินครึ่งเนาะครึ่งเวครึ่งสนามแล้วเนาะ
ค่ะ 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 ค่ะเกือบเกือบครึ่งสนามค่ะ
อืมอ่ะโอเคครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับฝากไปเบิ่งไลฟ์สดในอันบอโจยมนินก่อนแล้วเขามีไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วยนะสาวสีอ่ะแบบเหมาสามวันก็มีอืมโอเค
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ค่ะคุ้มเกินคุ้มค่ะแขกรับเชิญอย่างล้นหลามค่ะ
ครับผม ครับอ่ะสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ